ฟ้า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร นายกล้าดียังไงมาทำกับลูกสาวฉันอย่างนี้
น้ำมนต์ไม่ได้บอกแม่หรอกครับว่าเราหย่ากันไปปีกว่าแล้ว
ใช่ คุณกับน้ำมนต์หย่ากันแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะต้องเกี่ยวข้องกันอีก ค่ะ มาแล้วค่ะ คุณคือ
แล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันเหรอคะเป็นใคร ที่นี่บ้านฉันเอง คุณป้าหลงทางหรือเปล่า
เป็นไปได้ยังไงที่นี่มันบ้านลูกสาวของฉัน
ฉันว่าคุณป้าจำผิดบ้านแล้วล่ะค่ะ ที่นี่ไม่มีลูกสาวของป้าหรอก
ฉันไม่เชื่อ หลบไป
นี่ คุณป้าคะ
ฟ้าฟ้าอยู่ไหน ฟ้า
แม่แม่มาได้ไงครับ
ฟ้า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร นายกล้าดียังไงมาทำกับลูกสาวฉันอย่างนี้
แม่เข้าใจผิดแล้วครับนี่ปีใหม่แฟนใหม่ของผมเอง น้ำมนต์ไม่ได้บอกแม่หรอกครับว่าเราหย่ากันไปปีกว่าแล้ว
ฮะ หย่ากันแล้วเหรอ ทำไมแม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย มันเกิดอะไรขึ้น ฝ่านอกใจน้ำมนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับแม่ พอดีว่าปีที่แล้วอ่ะน้ำมนต์จะไปทำงานที่ต่างประเทศ เขาไม่อยากเสียงานนี้ไป อยากทุ่มเทงานให้เต็มที่ก็เลยขอหย่ากับผมแล้วผมก็เคารพในการตัดสินใจของน้ำมนต์ครับ
แม่ก็ว่าแล้วว่าทำไมแม่ถึงไม่เห็นเจอน้ำมนต์เลย
แม่มาที่บ้านคงมีเรื่องสำคัญอะไรใช่ไหมครับ
พอดีที่บ้านน่ะ พ่อป่วยหนักมาก แม่ก็ไม่ไม่มีเงินพอที่จะช่วยเหลือพ่อได้ แม่ก็เลยต้องมาหาน้ำมนต์ แต่ก็ติดต่อน้ำมนต์ไม่ได้ หวังว่าจะให้เราสองคนช่วยเหลือ แต่ตอนนี้เราสองคนก็หย่ากันแล้ว แม่ก็คงไม่กล้ารบกวน
เดี๋ยวก่อนครับแม่ แม่นั่งก่อนนะครับ แม่รอผมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมา แม่รับเงินนี้ไว้เอาไปรักษาพ่อถ้าไม่พอยังไงบอกผมได้นะครับไม่ต้องเกรงใจ
ฝ่าแม่ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอลูก แม่ไม่รับดีกว่า
ใช่ คุณกับน้ำมนต์หย่ากันแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะต้องเกี่ยวข้องกันอีก จะเอาเงินนี่ไปได้ยังไง
ถึงผมกับน้ำมนต์จะหย่ากันแล้วแต่ตอนนี้พ่อแม่เขาเจอปัญหาจะให้ผมนิ่งดูดายไม่ช่วยได้ยังไง
นั่นมันพ่อแม่คนอื่น ไม่ใช่พ่อแม่ของคุณสักหน่อย เขาไม่ได้คลอดหรือเลี้ยงคุณมานี่ ทำไมคุณต้องไปยุ่งด้วย คนอายุเยอะก็ต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพกันทั้งนั้น คุณจะดูแลเขาไปตลอดชีวิตเลยหรือไง เงินเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหามาง่ายๆนะ
ใช่ถึงแม้เราจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่ครั้งหนึ่งผมเคยเรียกพวกเขาว่าพ่อแม่ ตอนนี้เขากำลังป่วย ถ้าผมไม่ช่วย มันจะไม่ดูใจร้ายไปหน่อยเหรอ แล้วถ้าผมทำแบบนี้กับคุณบ้างล่ะ คุณยังจะกล้าแต่งงานกับผมไหม หากวันหนึ่งพ่อแม่คุณเจอปัญหาต้องการใช้เงินหรือต้องการความช่วยเหลือ จะไม่ให้ผมสนใจเลยหรือไง
ฝ่า ฉันขอโทษ
ขอบคุณนะปีใหม่ แม่รับเงินนี้ไว้นะครับ ถึงผมกับน้ำมนต์จะหย่ากันแล้วแต่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่ผ่านมาพ่อกับแม่ดีกับผมมาตลอด ดูแลเอาใจใส่ ทำเหมือนผมเป็นลูกชายคนหนึ่ง ผมซาบซึ้งใจและจดจำไว้ในใจเสมอ ถึงแม้ โชคชะตาน้ำมนต์กับผมจะจบลง ต่างคนต่างเลือกเดินในเส้นทางของตัวเอง แต่ถ้าพ่อแม่เดือดร้อน ผมก็พร้อมช่วยเสมอครับ
แม่ขอบใจลูกมากนะ ฝ่าเป็นคนดีมากเลย ถึงแม้น้ำมนต์น่ะจะไม่มีบุญวาสนาได้อยู่คู่กับลูก แต่แม่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของน้ำมนต์ ปีใหม่ ฝ่า แม่ก็ขอให้ทั้งสอง อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็มีแต่ความเจริญนะลูก ยังไงแม่ก็ต้องขอบคุณลูกนะ
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณนะครับแม่
ค่ะไม่เป็นไรลูก
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราชาว tgang นะคะ คลิปเมื่อสักครู่ได้จบลงแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมติชมใต้คลิปเราได้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้พวกเรารับบทบาทเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถิงตัวร้าย ปีใหม่คนดีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ
สำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีค่ะ